โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราผมก็จะมาสอนโทนสีนะครับ ตามตัวคลิปเลยเนาะ ก็ก่อนอื่นนะครับ มาที่คลิปวิดีโอของเราเลยนะครับผม แล้วก็ให้เลือกเป็นตัวนี้ครับ เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับ เออ เอฟเฟกต์แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับผม แล้วก็มาที่สีและแสงครับ และให้เลือกเป็นตัวนี้ครับ ความสว่างเนาะ เพิ่มมา และทีนี้ให้ปรับแถบไอ้ตรงแรกเนี่ยนะครับ ให้เป็นลบห้านะครับ ลบห้าเปอร์เซ็นต์ และทีนี้ก็มาปรับแถบตรงนี้ครับ ให้มันได้สักบวกบวกสิบนะครับผม โอเค เพิ่มเอฟเฟกต์มาใหม่ครับ มาที่สีและแสงเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ให้เลือกเป็นตัวนี้ครับ ความอิ่มตัวเนาะ โอเค เพิ่มมา แล้วก็ปรับไอ้อันแรกนะครับ ปรับขึ้นไปเลยครับ แล้วแต่ทุกคนเลยนะ ผมจะปรับสักสิบสามก็แล้วกันนะครับผม โอเค และทีนี้ก็เพิ่มเอฟเฟกต์มาครับ และให้เลือกเป็นตัวนี้ครับ Mask Mask นะครับผม โอเค แล้วก็ให้เลือกเป็นขอบมืดเนาะ ตัวนี้ โอเค เพิ่มมา ทีนี้ก็เลื่อนลงมานิดหน่อยครับ จะเจอเป็นขนตัวนี้ครับ โอเคนะ ให้ปรับขึ้นสุดเลยนะครับผม จะได้เป็น อ่า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมานิดหน่อยครับ จะเจอเป็นความแรงนะครับ ก็ปรับขึ้นสุดเหมือนกันนะครับผม โอเค แล้วทีนี้ก็แตะพื้นที่ว่างออกมาครับ แล้วก็ให้กดบวกนะครับ ตรงนี้ และให้เลือกเป็นตัวนี้ครับ สี่เหลี่ยมเนาะ และขยายเต็มจอเลยครับ และทีนี้ก็มาที่ เอฟเฟกต์ ครับ เพิ่ม เอฟเฟกต์ แล้วก็มาที่อื่นๆนะครับผม แล้วก็เลือกเป็นคัดลอกพื้นหลังตัวนี้เนาะ อ่า เพิ่ม เอฟเฟกต์ มาใหม่ครับ มาที่สีและแสงเนาะ ให้เลือกเป็น เอฟเฟกต์ ตัวนี้ครับ เอฟเฟกต์ สีนะครับผม เปลี่ยนสีเนาะ โอเค เพิ่มมา และทีนี้ก็ให้ทุกคนเลื่อนไอ้กลมๆขาวๆที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ครับ เลื่อนขึ้นมาหาสีม่วงนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะดูนะครับ ดูประมาณนี้เนาะ นี่แล้วก็ดูตัวนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นเปอร์เซ็นต์กับองศานะครับผมก็ดูเอานะ โอเค แล้วทีนี้ก็มาที่ตัวนี้เลยครับ แล้วก็ทำซ้ำหนึ่ง layer ครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือกดมาที่ตัวนี้ครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ แล้วให้เลือกไปอันนี้ครับ ทำซ้ำหนึ่ง layer เนาะ โอเค เดี๋ยวผมขอใส่หมายเลขก่อนนะครับ จะได้ไม่งงกันนะครับ เวลาสอน โอเคเนาะ อ่า ผมขอเรียกไอ้พวกนี้นะครับ ก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าผมจะเรียกว่าเป็น layer ก็แล้วกันนะครับผม layer หนึ่ง layer สอง แล้วก็ layer สามนะครับผม โอเค และทีนี้ก็มาที่ layer ที่หนึ่งนะครับผม และให้เลือกเป็นตัวนี้ครับ แล้วมาที่ขอบมืดเนาะไม่ใช่ขอบมืดนะครับ มืดลง มืดลงนะครับผม โอเค แล้วก็ให้เลือกเป็นคูณตัวนี้ครับ อันแรกเลย <coughs> แต่พื้นที่ว่างออกมาครับ แล้วก็มาเลือกเป็นอันที่สองครับ layer ที่สองเนาะ แล้วก็กดมาที่อันนี้ครับ เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลย ก็คือ แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ แล้วให้เลือกเป็นอันนี้ครับ อันที่สามเนาะ โอเค แล้วก็มาที่ layer ที่สามครับ มาที่เอฟเฟกต์เนาะ แล้วก็ลบ เอฟเฟกต์ตัวนี้ทิ้งนะครับ ก็คือปัดออกอย่างนี้เลยครับ ปัดไปทางซ้ายนะครับผม โอเค แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์มาใหม่ แล้วก็ให้เลือกเป็น blur นะครับผม และให้เลือกเป็น Gaussian Blur นะครับ โอเค เพิ่มมา ปรับ ปรับลงให้มันเหลือ แปดสิบ นะครับผม Gaussian Blur เนาะ โอเค กดแต่งพื้นที่ว่างออกมาครับ แล้วก็กดที่ layer สามใหม่ครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้เนาะ และให้เลือกเป็นสว่างขึ้นครับ เลือกเป็นอันสุดท้ายเลยครับ ตรงนี้เนาะ โอเค ถ้าอยากให้มันม่วงขึ้นอีกก็มาที่ layer ที่สองนะครับผม ก็มากดตรงนี้ แล้วก็ทำซ้ำหนึ่ง layer นะครับ โอเค มันก็จะม่วงขึ้นประมาณนี้เนาะ แค่นี้ก็ได้โทนสีแล้วครับ ผมก็มาสอนแค่นี้แล้วครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย อ๋อ แล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย